เพิ่งนึกได้ว่าไม่เคยถ่ายอะควาเรียมของเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเลยค่ะ วันนี้ก็ถ่ายมาให้ดูค่ะ เห็นพวกนักท่องเที่ยวนี่เวลาเขามาเขาก็ต้องถ่าย ตู้นี้ก็อยู่มานานแล้วนะ น่าจะ10กว่าปีแล้วมั้ง ตู้เนี่ยค่ะ ตู้ปลายักษ์อะควาเรียม
ปลาหมอ ปลาหมอทะเล
อันนี้น้ำทะเลเหรอ ว่าน้ำทะเล